สวัสดีครับ พี่ใหญ่ SnapTech นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review ครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของเลนส์ Sigma 56mm f 1.4 dc dn X mount นะฮะเป็นหนึ่งในเลนส์ซีรีส์ f 1.4 x mount ชุดแรกจาก Sigma ซึ่งตัวเลนส์ของเขาเนี่ยนะครับในซีรีส์ f 1.4 ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีออกมา 3 ตัวคือมี 16มิลลิเมตรมี 30มิลลิเมตรแล้วก็เจ้าเลนส์ตัวนี้ครับ 56มิลลิเมตร f 1.4 แถมเจ้าตัวเลนส์ 56 มิลตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ที่เล็กที่สุดในซีรีส์นี้ด้วยนะครับก็เลยทำให้เจ้าเลนส์ 56มิลลิเมตรตัวนี้เป็นเลนส์ที่เล็กมากๆสำหรับกล้อง Fujifilm X Series ครับตัวเลนส์ของเขาจัดอยู่ในกลุ่มของเลนส์ Contemporary ซึ่งทาง Sigma เนี่ยเขาให้คอนเซปต์ของเลนส์ Contemporary เอาไว้ว่าเป็นเลนส์ที่มีประสิทธิภาพสูงขนาด compact และก็น้ำหนักเบา ซึ่งตัวเลนส์ตัวนี้ก็ทำได้ทุกอย่างตามนั้นจริงๆนะฮะ ตัวเลนส์มีความยาวอยู่แค่ 6 เซนติเมตรถือว่าเป็นเลนส์ที่ compact แล้วก็สั้นมากๆ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับทางยาวโฟกัสของเขาก็คือ 56มิลลิเมตรตัวเลนส์เองเนี่ยจะมีแหวนสำหรับการโฟกัสอยู่อันเดียว จะมีแค่แหวนอันเดียวเลย แล้วก็วัสดุของตัวเลนส์ภายนอกเนี่ยเขาทำจาก TSC หรือที่เรียกว่า Thermally Stable Composite เป็นวัสดุพิเศษที่ไม่ไวต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเอาไปใช้งานเนี่ยนะครับ จะเอาไปใช้ในที่ร้อนจัดหรือเย็นจัดเนี่ยก็จะไม่มีการยืดหดตัวของวัสดุก็ทำให้คุณภาพของเลนส์เนี่ยนะครับยังคงคุณภาพสูงไว้อยู่ตลอดเวลา ตัวเลนส์เนี่ยเขามีซีลกันฝุ่นกันละอองน้ำด้วย แล้วก็ท้ายเลนส์ของเขาเป็นโลหะครับ ซึ่งอันนี้ก็แข็งแรงทนทาน การประกอบเนี่ยต้องบอกว่าจับขึ้นมานี่พรีเมียมแล้วก็ แน่นหนามากๆ หน้าเลนส์ของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าเลนส์ขนาด 55มิลลิเมตรซึ่งตรงนี้ก็หาฟิลเตอร์ใส่ได้ไม่ยาก แล้วก็อันหนึ่งที่เลนส์ Sigma รุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับทำมาแบบนี้เหมือนกันหมดก็คือ ตัวหนังสือที่หน้าเลนส์เนี่ยเขาจะเขียนเป็นตัวหนังสือสีดำตัวนี้เนี่ยนะฮะเขามีจุดประสงค์เพื่อที่จะลดการสะท้อนในกรณีที่เราใส่ฟิลเตอร์เข้าไปที่หน้าเลนส์นะฮะถ้าเป็นตัวหนังสือสีขาวปกติเนี่ยก็อาจจะมีการสะท้อนของตัวหนังสือเนี่ยไปที่ตัวกระจกฟิลเตอร์ของเราได้ แต่ว่าพอเป็นสีดำก็ตัดปัญหาเรื่องตรงนี้ไปนะฮะแล้วก็เลนส์ของเขาเนี่ยมี hood ให้มาด้วย hood ก็จะเป็นทรงถ้วยแบบนี้นะครับน้ำหนักของตัวเลนส์เองเนี่ยจะอยู่แค่ 280 กรัมเท่านั้นเอง ถือว่าเบามากๆสำหรับเลนส์ 56มิลลิเมตร f 1.4 ครับ มาดูเรื่องโครงสร้างของตัวเลนส์กันบ้างนะฮะ เลนส์ Sigma 56mm f1.4 x mount ตัวนี้เนี่ยมีชิ้นเลนส์ข้างในถึง 10 ชิ้น แล้วก็จัดกลุ่มเป็น 6 กลุ่มเลนส์ มีชิ้นเลนส์พิเศษที่เป็น SD Glass ซึ่งชิ้นเลนส์ตัวนี้ก็จะช่วยให้เราได้ภาพที่คุณภาพสูง ลดการเกิด CA มีการเคลือบผิวเลนส์แบบ Super Multi Layer Coating ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยลด flare แล้วก็ ghosting นะฮะให้ภาพดีแม้เราถ่ายย้อนแสง ในเรื่องของกลีบรูรับแสงครับ ตัวเลนส์ตัวนี้มีกลีบรูรับแสงทั้งหมด 9 กลีบ แล้วก็ปรับค่ารูรับแสงได้ตั้งแต่ f 1.4 ไปจนถึง f16 ระยะโฟกัสใกล้สุดของตัวเลนส์จะอยู่แค่ 50 เซนติเมตรเท่านั้นเองครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะใกล้เลยทีเดียว เราถ่ายอาหารก็ได้เต็มเต็มจานเหมือนกัน เรื่องของการโฟกัสครับ ตัวนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยคือไม่ช้าแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับเร็วปรูดปราดนะฮะ ตรงนี้ต้องบอกเอาไว้ก่อน การเข้าโฟกัสของเขาเนี่ยทำออกมาได้นุ่มนวลครับ การทำงานร่วมกับกล้องก็ทำงานได้เต็มระบบทั้งเรื่องของ Face Detection Eye Detection รวมถึงการติดตามวัตถุตอนที่เราถ่ายวิดีโอก็ทำออกมาได้ดี เรียกว่าในเรื่องของโฟกัสตัวนี้เนี่ยทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอไม่ต้องห่วงครับ ในส่วนของภาพที่ได้จากเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าที่ f 1.4 เนี่ยเขาให้ความคมตรงกลางภาพแบบรีดออกมาสุดๆเหมือนกัน ในส่วนของขอบภาพครับก็มีอาการหลุดไปบ้าง ซึ่งถ้าดูจาก MTF chart ที่ทาง Sigma เนี่ยเขาให้มาก็จะเห็นว่าถ้าตามชาร์ตเนี่ยก็จะมีการหลุดขอบเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องปกติของเลนส์ f กว้างๆถ้าหรี่ลงมาที่ f2 เราก็จะได้ความคมของขอบภาพที่มากขึ้น แต่ถ้าอยากได้ภาพแบบคมขอบถึงขอบเนี่ยนะครับ พี่ใหญ่แนะนำว่าให้ใช้สักประมาณ f4 ขึ้นไป ในเรื่องของสีครับ Sigma ทำเลนส์ตัวนี้ออกมาได้ดีมากๆ ยิ่งเอามาใช้งานคู่กับตัวกล้อง Fujifilm ซึ่งเขาขึ้นชื่อเรื่องสีของภาพอยู่แล้วเนี่ยนะฮะตรงนี้แทบจะไม่ต้องห่วงอะไรเลย ให้ภาพออกมานี้สีตรงแล้วก็สีสวยงามสำหรับอาการขอบมืดครับ เวลาที่เราถ่ายในพื้นที่ที่มีการสว่างมากๆ อย่างเช่น ถ่ายท้องฟ้า เท่าที่ได้ทดสอบเจ้าเลนส์ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาการขอบมืดแทบจะไม่มีให้เห็นเลย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าตัวเลนส์กับตัวกล้องเนี่ยเขาคุยกันรู้เรื่องก็เลยทำให้ตัวกล้องมีการปรับช่วยในเรื่องของขอบมืดออกไปด้วย ในส่วนของ flare เนี่ยนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะมาไวนิดหนึ่งคือถ้าเราไม่ได้ใส่ hood เนี่ยหากมีแหล่งแสงอยู่ข้างๆ โอกาสที่แสงฉลับเข้ามาแล้วเราจะเห็น flare เนี่ยมีค่อนข้างเยอะ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยแก้ได้ง่าย ๆ ด้วยการใส่ hood ของเขาครับแค่นี้ทุกอย่างจบ ในเรื่องของแฉกไฟฮะสำหรับใครที่ชอบแฉกไฟเนี่ยตัวเลนส์ตัวนี้ให้แฉกไฟมาตั้งแต่ f4 หรือ 5.6 เลย คือที่ 4 เนี่ยเราก็เริ่มเห็นแฉกไฟแล้ว หรือว่าที่ f 5.6 ก็จะได้แฉกไฟสวยๆ กับค่าตัวของเลนส์ที่ 15,900 บาทนะครับสำหรับใครที่มองหาเลนส์ถ่าย portrait ถ่ายคนสวยๆ คุณภาพดีๆ เอาไว้ใช้กับตัวกล้อง Fujifilm X Series แล้วไม่อยากได้เลนส์ที่มีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยนะครับ พี่ใหญ่ว่าเจ้าเลนส์ Sigma 56mm f1.4 ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นเลนส์ที่น่าใช้มากๆ ได้ภาพแบบคมๆ การละลายฉากหลังได้ bokeh สวยๆ รวมถึงว่าตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยเขาทำงานได้ร่วมกับกล้อง 100%ก็ได้ในเรื่องของความเร็วในการโฟกัส ได้ในเรื่องของคุณภาพของภาพ แถมเลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็น Make in Japan ด้วยนะฮะ โดยรวมเนี่ยนะครับถ้าใครมองหาเลนส์ถ่ายภาพคน พี่ใหญ่แนะนำเลยฮะ ตัว Sigma 56mm f 1.4 x mount ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone ด้วยนะครับ พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ